ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมมาดูเพชรบรรณาตอนเช้า ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เป็นไม้สีนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีแดง ตัวนี้เป็นไม้สีแดงตัวนี้จะเป็นเหลืองโกลเด้นชิกาด้านะครับผมตัวนี้ก็หัวโตอยู่นะอันนี้ฝังไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะสี ก็สองสีแล้วกันต้นนี้นะ ต้นแดงคู่นี้190นะครับผม เหลืองโกลเด้นชิกาด้ากับแดงเหลืองกับแดงครับผม แล้วก็อันนี้เพชรบรรณานะครับผมคู่ที่ขายเมื่อคืนนั่นแหละ ก็ราคาเหลือคู่ละ360 บาทครับผม อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับผม กำลังโตกำลังงามนะครับผม อันนี้ก็360 บาทเช่นกัน อันนี้เป็นเพชรบรรณาที่เสียบกิ่ง อันนี้เป็นไม้ฟอร์มที่งานสไตล์บอนไซที่สวยในอนาคต อันนี้ต้นละ300ครับผม ตัวนี้ก็300เช่นกัน ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผม จะได้รีบไปทำงานต่อครับผม ขอบคุณท่านขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ